คู่คนหนึ่งที่อันนี้มันมีข่าวไปโด่งดังแบบ สองคนนี้คุณเบนกับคุณเจอรี่เนี่ยเขาจะให้ความสำคัญมากเลยนะกับการเรียกร้องสิทธิ์ของ เขาเรียกว่าอะไรพวกรักร่วมเพศนะ เขาจะให้ความสำคัญมากๆเลยเขาปฏิบัติเลยนะใครไปกินไอติมร้านเขาอะ ตราบใดที่ประเทศเขาอะออสเตรเลียยังไม่ได้ให้กฎหมาย สิทธิสมรสเท่าเทียมเหมือนประเทศไทยอะเขาก็จะเรียกร้องของเขาไปแบบนี้เรื่อยๆเขาจะเรียกร้องแบบ ไม่ได้แบบว่าขอบคุณค่ะไม่ได้แบบว่าอะไรนะแต่เขาจะชัดเจนคนที่ไปกินไอติมร้านเขาก็จะไม่มีสิทธิ์ที่จะกินไอติม ลูกรสเดียวกันสองอันไม่ได้ เขาก็จะเรียกเหมือนเรียกว่าแอนตี้อ่ะกบฏน่ะนิดๆเรียกร้องสิทธิ์น่ะ มันก็น่าจะให้เขานะแล้วเราก็มองว่าน้องก็คงจะเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองเหมือนกันสวัสดีค่ะป๋อจ้านดีว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะการเฟยกำลังติวนะติวเข้ามหาลัยกูซูมันมีคนที่เข้าป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 อยู่ในนี้บางคนก็อนุบาล มีคนนึงบอกว่าเพิ่งมา <laughs> สวัสดีค่ะสมาชิกใหม่คุณยูสอะไรอ่ะ T21TK5QC7 เนี่ยเห็นไหมมันก็มีคนใหม่ ที่ยังไม่เข้าใจภาษา สัญลักษณ์ในบ้านคู่ ของเราอันนี้แอดจะติวให้ เนาะ คุณค่ะป้ายฝนสวัสดีค่ะเราจะได้เวลาไปอ่านแอดของช่องอื่นหรือไปอ่านข่าวต่างประเทศหรือไปอ่านใน เว็บบอไปอ่านใน YouTube ไปอ่านอะไรก็ช่างจะได้เข้าใจว่าจะได้ไม่งงว่าสัญลักษณ์อันเนี้ยหมายถึงอะไรอ่ะเลขอะไร อย่างเดือนนี้มันเป็นเดือนแห่งความรักเลยล่ะ เดือน5เนี่ยเดือน5 520เนี่ยเดี๋ยววันที่20ก็คอยดูว่ามันจะมีอะไรออกมาให้เราเซอร์ไพรส์อีกไหม แต่แน่ๆว่า อ่ะ เราพูดถึงเรื่องอะไรวะเมื่อกี้แหวนอ่ะต่อ เรื่องไอติมจบได้ไหมแล้วเพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมน้องถึงชอบกินไอติมเข้าใจตรงกันนะ นี่
พูดเองลืมเองซะแล้ว
อะไรนะ
หมายถึงพูดเองลืมเองว่าถึงเรื่องไหนอะ
<laughs> ก็คือนี่ไง เขาสองคนเนี้ยคุณทอมกับเจอรี่เนี่ย อ่ะเพื่อนๆดูด้วยกันนะ เขาก็จะเป็นนักรณรงค์อ่ะเขาสองคนนี้เขาจะ ชอบกินไอติมเขาเปิดร้านไอติม สวัสดีค่ะป๋อจ้านค่ะป้ายฝนสวัสดีค่ะคุณการ7079ทีนี้ทำไมเวลาเราเห็นพี่กับน้องโพสไอติม กินไอติม เข้าใจตรงกันนะครับ ส้มเข้าใจนะครับ
ค่ะ
แอดส้มอธิบายหน่อยกินไอติม
อุ๊ย
เออเจียเฟย get ไหม เจียเฟยนี่เก่งนะเนี่ยเจียเฟยนี่สมองเร็วนะเจียเฟย เออ คุณนิพาพรมนหวัดดีนะคะไม่ต้องแปลกใจว่าทำไม เวลาพี่จ้านเหมือนโพสต์ล่าสุด วอล์กอ่ะ ที่เป็นมันก็มีไอติมมันก็เป็นกินไอติมเข้าใจไหมส้ม
แล้วเขาจะมีแบบมันจะมีแยกโผไงกินไอติมแบบแยกโผอะเห็นปะ
มีเจียเฟยมันฉลาดเว้ยเจียเฟยบอกกันพี่น้องคู่นี้ชอบกินไอติมของโปรดของโปรด <laughs> ชอบกินเห็ดด้วย <laughs> เขาไม่มี ในงานอ่ะใน plan งานที่ไปถ่ายนะค่ะเขาไม่ได้ต้องไปถ่ายกับเห็ดนะแต่อีป๋อเรียกร้องว่าฉันต้องไปถ่ายกับลานเห็ดหาลานเห็ดให้ฉัน <laughs> ตลกอ่ะ
เอาไว้ เอาไว้ขิงไงขิงยกสวนเลย
เออ แล้วทีมงานก็ขนกันไปอ่ะแล้วก็มันมีดงเห็ดจริงๆอ่ะเพื่อนๆแม้แต่เจ้าของแบรนด์ก็ต้องไปถ่ายกับน้องอยู่ตรงนั้นนะ <laughs> เออถ้าใครไม่มารู้จะเข้าใจกับกลุ่มบ้านคู่แบบเราไหมเออว่าเห็ดคืออะไรอะอะไรประมาณนั้น <laughs> นี่แล้วช่องฟาดของเรานะ น้องมันจะบอกว่าเออเมนกูชอบกินเห็ดไม่ชอบกินหอย
หมายถึงใครแพ้เครื่องด่าเหรอ
<laughs> สะใจ เออเมนแบบเมนไอช่องที่ฟาดอ่ะแต่ช่องที่ฟาดอ่ะบ้านเราอ่ะเออเมนกูชอบกินไอศครีมเว้ยไม่ชอบกินหอยแล้วก็ชอบกินเห็ดอะไร
มันจะมีอยู่ประมาณสองสามแอคอะที่ส้มแบบชอบไปเม้นอยู่อะ
เออ
เอ้นั่นอะว่าจะมีแพ้เครื่องมันจะมีแพ้เครื่องด่า
เออ ไอ้ลุงไอ้แพร
ที่ส้มแบบ
ใช่ เออ
ส้มเรียกมาแพ้เครื่องด่า
เออ พี่น้อง
ด่าวันละสิด่าวันละสี่รอบ
เจ๊บอกว่า เช้าเที่ยงเย็นแล้วก่อนนอนค่ะบอกมัน <laughs> มันบอกว่าด้านสี่ด้านอ่ะ4 คูณ 4ด้านเจ๊ไปให้มันบอกว่าแสนแสนด้านนะ <laughs> พิมพ์เลขแสนนะเพื่อนๆไปเขียนอย่างนั้น แอดน่ะโดนแบนมาเยอะแล้วละเมิดกฎ TikTok พูดคำหยาบไม่ได้
ส้มอ่ะส้มนอนตอส้มนอนตอตอบ่อยมากเลยอะเตือนอะ
เออโดนเหมือนกันโดนเหมือนกัน ดีเดย์หวัดดีพี่ทำอะไรน้องจะได้ขิงตามไงใช่ ใช่ อ่า เนี่ยแค่รองเท้านี่ก็ชัดแล้วเนาะเพื่อนๆน่ารักอ่ะโอ้ยอีป๋อมันชัดเจนอ่ะโอ๊ยน่ารัก
ก็ลูกชายหนูมันเป็นงี้แหละ
นี่ลูกเธอเหรอ
ลูกหนูลูกหนู
เออลูกเธอลูกเธอลูกเธอไม่ใช่ลูกฉัน
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงมาตั้งแต่น้อย
เออเลี้ยงมาตั้งแต่
เลี้ยงออนไลน์นะ
ใช่ ทีนี้ อันนี้ข้อนี้ผ่านนะข้อนี้ผ่าน ใครยังงงใครยังไม่เข้าใจไปดูในช่องนะคะ ตามหาแบบปอมาเป็นแฟนเอาเงา มันอาจจะหายากหน่อยนะเจียเฟย คน คูคนไม่พูดคนอะไรเขามีกันสองคน ก็มีกันแค่นี้ ถ้าได้แฟนแบบป๋อก็สบายเลยสิ ทั้งเปย์ทั้งเก่งเอาใจเก่งสนใจไม่มองใครเลย อะคำพูดที่ว่าพี่จ้านอยู่ไหนแล้วมองอีป๋อนี่ไม่เกินจริงนะเพื่อนๆเวลาเขาอยู่ด้วยกัน <laughs> ไปดูรูปไปดูคลิปได้เลย
ไอ้โดนจับแยกอยู่นี่ไง
เออ ไม่มองใครเลย คุยกันอยู่สองคน รองเท้าสวยมากค่ะไปฝน <laughs> เป็นสายรุ้งอ่ะมันเป็นจินตนาการแบบว่าเอาขวด กล่องไอติมของคุณเบนกับเจอรี่เนี่ยมาเป็นลายรองเท้าของไนกี้ มันไล่แรงบันดาลใจมาจากตรงนั้นเขาจับมือกันระหว่างไนกี้กับไอเนี้ยแล้วก็เลยทำเป็นลายนี้ออกมามันก็คือรักไม่มีพรมแดนสัญลักษณ์ของพวกเนี้ยเขาจะเรียกว่ารักไม่มีพรมแดนนะ แล้วก็จะเข้าใจกัน คุณมีนาหวัดดีนะคะ เอาข้อต่อไป ข้อนี้ผ่านนะ ผ่านไหมส้ม
ผ่านสิต้องมาผ่านคนอื่นอะผ่านไหม
มาพิมพ์มาเข้าใจไหมคะ สัญลักษณ์สัญลักษณ์พี่ส้มพูดเรื่อง520สัญลักษณ์มือ
520ก็คือแปลว่าฉันรักเธอ
อืม อืม
มันเป็นแบบว่า เขาเรียกอะไรนะวันบอกรักของจีนอะ
อืม
คล้ายๆวันวาเลนไทน์อะ อือฮึ
ใช่ ใช่
ก็คือมันจะมีการแบบ ทำสัญลักษณ์อะ520อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดใครไปใครทำมือคือ520ก็คือเป็นการบอกรัก
อืม
เหมือนที่พี่ป๋อ
กับพี่จอนอ่า
นั่นแหละในกองอะ <laughs> นั่นแหละ
อ่า
ภาพเบื้องหลังอะ
ใช่
รักอะ
เวลาขึ้นคอนเสิร์ตน่ะเขาจะ52แม้แต่การไปปีนเขาล่าสุดเขาก็ยัง520อยู่นะเพื่อนๆในคลิปอ่ะ เขาจะทำมือแบบอะไรอย่างเงี้ยทำมือแบบชูสองนิ้วหน่อยก็คือสองเขานะสองนี่ก็คือรักนะเพื่อนๆสองนี่คือ love เลขสองนี่คือ love นะ ต้องเข้าใจนะปีหนึ่งปีหนึ่ง ปีหนึ่งปหนึ่งไหมปหนึ่ง <laughs> คุณนิดหน่อยสวัสดีค่ะคุณเซียวจ้าน899สวัสดีค่ะใครอยู่ปหนึ่งนะเข้าใจนะ5อย่างเดือนนี้มันเดือน5วันที่20เนี่ยก็เป็น520นะเขาก็จะบอกรักกันนะ แต่การทำสัญลักษณ์มันก็จะบอกอยู่แล้วในตัว เลข18ก็คืออีป๋อ นะเพื่อนๆ2ก็คือ love 3ก็คือพี่จ้านนะ เวลาเขาแปลรหัสออกมาเวลาโพสต์เวลา ไทม์ไลน์อะไรที่เขาโพสต์มาเวลาที่เขาโพสต์หรือลำดับที่เขาโพสต์ว่าเอ๊ะทำไมแอดจิ้นกันน่ะทำไมแอด มาเคลมอะไรมาจิ้นอะไรอะไรอย่างเงี้ยจะได้เข้าใจตรงกันนะน้องน้องปีหนึ่งนะน้องปหนึ่งปหนึ่ง ป.1นะ แล้วก็ อย่าง เลขประจำตัว วันที่มันสำคัญกับน้องอย่างเงี้ยเลข16อย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนรถน่ะทำไมเขาเอาเลข16พูดนิดนึงบางคนเดี๋ยวจะไปหาว่าเป็นป้าข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันเพราะว่าเขาเอาไปเคลมเนาะคุณหวังเจียสวัสดีค่ะ ก็คือ ปีพ.ศ. 2016น่ะอีปอได้รับการแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรที่คัดตัวเนาะให้มาอยู่ ในรายการบ้านเทียนเทียน แล้วก็ให้บรรจุให้มาทำงานเป็นพิธีกรนั่นแหละมันก็สำคัญกับน้องตรงนี้น้องได้มาทำงานคุณจี๊บเป็นยังไงเน็ตดีไหมทางโน้นน่ะส้มมาแล้วอ่ะ เข้าไหม
ว้ายเพื่อนมาแล้ว
<laughs> เข้าใจตรงกันนะ และพูดถึงแบรนด์อะต่ออีกเรื่องที่สอง แปลสัญลักษณ์ก่อนกำลัง
ขอนอกเรื่องแป๊บหนึ่งวันนี้วันนี้ปอทักหายัง
ยัง
<laughs>
ไม่ทักไม่ทักวันนี้เงียบเลยพอเราบอกว่าเราจนไม่ทักเลย
มันมีหลังบ้านมาหาน้องเราก็บอกว่าเป็นหวังอีป๋อเพื่อนๆระวังกันนะ
นั่งขำกันต้องผิด
ระวังกันนะระวังกันนะ